EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ขอบคุณสำหรับเพลงที่ช่วยกันเลือกนะคะ blah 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 impress นะคะก่อนหน้านั้นยืดนะคะยืด คิดถึงไม่หาย และเราเริ่มต้นกันที่เข้าสังคมเราทำงานกันเข้าสังคมใช่ไหมกวาง
ใช่ครับ
เราไม่ได้ทำงานเอาเงินเดือนเหรอ เอา
อาเอาสิครับ
แต่บางคนอาจจะทำงานเข้าสังคมก็มีถูกไหมคะเพราะว่าก็กลัวว่าเฮ้ยถ้าไม่ทำงานแล้วไม่รู้จะคนอื่นเขาจะคุยอะไรยังไง
มี จริง
แล้วเดี๋ยวกลัวสมองมันไม่ได้ถูกใช้
ใช่ๆ
skill ต่างๆหายไปก็ทำเหมือนเข้าสังคมแต่เข้าสังคมแล้วได้เงินด้วยก็ดีนะ
อืม
ถูกป่ะเขาเรียกว่าได้ประโยชน์หลายทาง
ถูกครับ
แต่ตราบใดที่เราทำเพื่อไม่ได้ว่าเพื่อเข้าสังคมอย่างเดียวเราทำเพื่อต้องการใช้เงิน
ใช่ถูกต้อง
เราต้องทำมันอย่างมุ่งมั่น บางทีเราไม่ได้ทำงานที่เรารักแต่เราแค่ต้องรักหน้าที่ที่เราทำเพราะเราต้องใช้เงินค่ะ
อืม ใช่ครับ อืม
ถูกปะล่ะ
ใช่ทำแล้วก็ทำให้มันเต็มที่
ทำเต็มที่ใครว่าไม่ได้อะเอาทำไปก่อนนะคะ
อืม ใช่ครับ
มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะโชคดีได้งานที่ตัวเองรัก
ใช่
และเผลอๆไอ้งานที่รักก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเลี้ยงชีพได้ด้วย
จริงครับ
ก็ต้องดูกันไปตามเหตุปัจจัยนะคะเพราะแน่นอนพอมันหลังวันที่1ปุ๊บเราก็ต้องพูดเรื่องทำมาหากินกันอย่างจริงจังแล้วค่ะ
ครับ
โชคลาภระยะสั้นเราต้องวางไว้ก่อน
ถูก
ตอนนี้เราต้องบริหารชีวิตระยะยาวขึ้นมานะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานของวันที่2เดือนเมษาซึ่งตรงกับวันอังคารนั่นแปลว่าคุณจะทำงานอีก3วัน
ครับ
แล้วคุณจะหยุดชดเชยวันจันทร์หน้า
อืม
วันที่8ได้ชดเชยนะจ๊ะ
อือฮึ
ถูกไหม
วันที่8ชดเชย
วันที่จันทร์วันที่จันทร์เลยเหรอวันจันทร์ที่8เป็นวันหยุดชดเชยนะ
ครับ
เพราะว่าเรามีวันจักรี
ถูกต้องๆ
วันเสาร์
อืม
แล้วทำงานอีกเฮือกหนึ่ง
อืม
12หยุด13 14วันเสาร์อาทิตย์
ครับ15 หยุดอีกอืม
15 16 หยุด เต็มที่ละเดือนนี้
ใช่แล้ว
น่าจะเป็นเดือนที่หยุดกันอย่างหนำใจ ใช่ไหม
ใช่ครับ
หยุดกันอย่างหนำใจแล้ว feel like เท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้มีคุณผู้ฟังส่งมาสูงสุดเรายอมให้คุณ feel like 43
ครับ
ฉันยอมแพ้เธอจ้ะ
ยอมจริงๆครับ
เราไม่สู้เธอเป็นคน hot มากเลยนะถ้าฟังในแง่ดีเห็นไหมเราเป็นคน
อืม
hot ใช่เรายัง hot สู้เธอไม่ได้เลยเธอเป็นคน43ฉันยอม
อืม
ลำพูนบอกว่า41นะคะส่งเข้าประกวด ก็ บางคนก็ส่วนใหญ่จะอยู่แถว36 37แต่ feel like 41 42กันซะโดยประมาณนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ก็จิบน้ำมากๆนะคะคุณผู้ฟังไม่ต้องดื่มทีละเอื้อก
จริง
แต่จิบเอาทีละนิดแล้วมันไม่ได้มันเป็นธรรมชาติที่พอร้อนแล้วอยากทานน้ำตาลอยากทานของหวานๆเลี่ยงได้ก็เลี่ยงทานของเย็นน่ะไม่เป็นไรแต่เย็นยังไงให้ไม่หวานมากเมื่อวานนี้นี่ก็ทำไปแล้ว การต้องกินกาแฟ อเมริกาโน่และไม่เติมน้ำตาลและเติมน้ำแข็งเนี่ย
อืม
ช้ำใจยังไงไม่รู้ว่าไม่ใช่ฉันเป็นคนไม่ถนัดจะชอบกินกาแฟร้อนไง
อืมๆๆอืม
แต่มันก็สดชื่นนะ
ชื่นนะชื่นใจ
มันก็สดชื่นในเมื่อมันอยากได้ความสดชื่นมันก็ต้องเติมนิดนึงเพราะหน้าร้อนกับคุณผู้ฟังมันนำพามาซึ่งหลายโรคอยู่นะคะแล้วก็ต้องระวังเรื่อง
ใช่ครับ
heat stroke แต่ถ้าโรคที่มาเกี่ยวกับอาหารอย่าลืมนะคะเมื่อคุณสั่งอาหารให้ไรเดอร์มาส่งมาถึงร้อนใช่ อาจจะไม่ใช่อาหารนะคะที่ร้อนจากการปรุงแต่เป็นร้อนที่แดดมันแรง
อืม
และไอ้ลังที่ใส่อาหารเขากันไม่ได้
อืม
ร้อนอันนั้นไม่ใช่ร้อนอาหารออกจากเตานะคะ
มันเป็นอบ
ถูกไหมคะมันร้อนคนละเรื่องอาหารถ้าทิ้งไว้เกินเขาบอก2
อืม
ชั่วโมงเนี่ย
อืม
อุ่นแต่บางคนไม่ต้องรอ2อ่ะรับจากไรเดอร์บางคนก็อุ่นอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจ
ใช่ครับ
เพราะตอนนี้ถามว่าเกิดอะไรได้บ้างเท่าที่คุยกันมันมีเรื่องของ ไอ้โรคที่มากับหน้าร้อนอ่ะ
ใช่ครับ
อหิวาป่ะ
อหิวา
หรือก็อาหารเป็นพิษ
นะร้อนยอดฮิตเลยอาหารเป็นพิษใช่ครับ
ใช่ไหม อาหารเป็นพิษได้ไหมอาหารเป็นพิษน่าจะเกี่ยว
ใช่ครับ
ใช่ไหมวันก่อนเห็นคุณหมอพร้อมเขาก็พูดเรื่อง ไอ้โรคฮิตวันจันทร์แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องเฉพาะวันจันทร์หรอก
อือฮึ ใช่ๆ
มันเกิดขึ้นได้ทุกวันพวกอาหารเป็นพิษอะเนาะ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ในสภาพอากาศที่ร้อนอาจมีการสังสรรค์มีปาร์ตี้
อืม
มีการทานอาหารและดื่มน้ำที่มีเชื้อแบคทีเรียไวรัสหรือปรสิตที่มากับอาหารที่ไม่สะอาดอาหารที่ปรุงไว้นานนี่ไงเราสั่งมาใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
แล้วยิ่งร้อนมันจะเสียง่ายป่ะ
ใช่แบคทีเรียมันโตเร็วอืม
มันจะเสียง่ายเพราะฉะนั้นเมื่ออาหารที่ปรุงไว้นานหรืออาหารที่ปรุงสุกๆดิบๆก็อาจจะทำให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษเขาย่อมาให้โดยสั้นๆว่าไอ้ food poisoning เนี่ยใช่ไหมคะมันจะมีสาเหตุและอาการอย่างไรอันนี้ก็ไปจกมาจากโรงพยาบาลวิภาวดี
ครับ
อาการและวิธีรักษาป้องกันอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
เอาง่ายๆสาเหตุก็คือรับประทานอาหารเมื่อสักครู่นี้หรือน้ำที่มีการปนเปื้อน
อืมบอกไป ใช่ครับ
ของสารเคมี
อืม
ส่วนใหญ่นะคะจะมีอาการภายหลังรับประทานอาหารทะเล
อือฮึ
ที่ปรุงสุก ไม่ค่อยพอ
อืม
หรืออาหารที่ปนเปื้อนกับอาหารทะเลหรือชะ
ครับ
ล้างด้วยน้ำทะเลที่ปนเปื้อนเชื้อ
อืม
ก็เหมือนเวลาเขาบอกว่าจริงๆข้าวผัดอันตรายโดยเฉพาะข้าวผัดปู
อืม อืม
คือข้าวผัดปูเนี่ยอร่อย
ครับ
แต่บางทีพอตั้งทิ้งไว้
อืม
บางทีมันก็ เขาต้องกินให้หมดนะ
ใช่ครับ
เขาไม่ค่อยให้อยากให้เก็บแช่ตู้เย็นแล้วเอามาผัดใหม่นะ
อืม อืม
ถามว่าอาการเนี่ยมีอะไรบ้างลักษณะของมันเขาบอกว่าแน่นอนค่ะถ่ายอุจจาระเป็นน้ำ
อือฮึ
และปอดบวมใช่ไหมไอ้ปวดมวลอ่านเป็นปอดบวมอะไรวะ
ปวดมวนท้องครับ อืม
ปวดมวนท้องรุนแรงเป็นส่วนใหญ่
ครับ
บางครั้งอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน มีไข้หนาวสั่น
อือฮึ
และปวดหัวจริงๆเป็นโรคอะไรมันก็ชอบเริ่มจากเป็นไข้นะ
ใช่ เป็นไข้ใช่
แล้วมันจะรู้ได้ยังไงจุดเริ่มต้นคือเป็นไข้หมดอะ
ถูก
เป็นไข้อันนี้หนาวสั่นปวดหัวแต่อย่าลืมอันนี้มีอาเจียนนะคะ
ใช่
และ อึใช่ไหมท้องเสีย
ใช่ครับถ่ายแล้วก็ปวดมวนท้อง
ใช่บางครั้งมีอาการคล้ายเป็นบิด
อืม
การเป็นบิดก็ขี้เกียจอธิบายก็คิดซะว่าเราบิดผ้าน่ะ
อืม
คือปวดมากๆท้องเราก็จะถูกบิดแล้วคิดอย่างนั้นละกันคุณผู้ฟังไม่ต้องไปเป็นก่อนแล้วถึงจะรู้
ท้องเราเหมือนถูกบิดอยู่อืมๆๆๆครับ อืม
คิดตามชื่อมันนะเนาะ
อืม
ถ่ายอุจจาระปนเลือดหรือมูกไข้สูงตรวจเลือดพบจำนวนเกล็ดเลือดขาวสูงอันนี้ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลแต่อาการทั่วไปที่เราสังเกตได้ด้วยตัวเองที่น่าเป็นห่วงก็คือมีไข้ปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนปวดเมื่อยตามตัวปวดท้องท้องเสีย
ใช่ครับ ใช่แล้ว ครับ
ถามว่ารุนแรงแค่ไหนก็บอกว่ามันเป็นโรคที่ไม่ได้ค่อยรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตอะนะใช่ปะ
ใช่ครับ
นอกจากกรณีที่มีการสูญเสียน้ำมาก
อืม
หรือการติดเชื้อในระบบอื่นของร่างกายอันนั้นน่ะอาจจะพบได้แต่ก็ได้น้อยมาก
ครับ อืม ครับ
ระยะฟักตัวก่อนที่จะเป็นเนี่ยมันมีช่วงเวลาจะเคยได้ยินว่าอาหารเป็นพิษมันกี่ชั่วโมงวะ
อืม
ครึ่งวันป่ะ
กินปุ๊บแล้วกลิ่นคาวเท่าไรอืม
เลยหรือเปล่า 12 ถึง 24 ชั่วโมงเขาถึงถามว่าภายใน1วันเนี่ยย้อนไปเมนูไหนวะที่ไปกินมา
ใช่ อืม
12 ถึง 24 ชั่วโมงหรืออยู่ในช่วง 4 ถึง 30 ชั่วโมง
อืม
วันกว่าๆก็ว่าได้จะได้ระวังไงคือไม่ได้จะไปเอาผิดร้านนะ
ใช่ครับ อืม
แต่จะได้รู้ว่าประมาณนี้สั่งอะไรประมาณนี้จะต้องระวังนะ
อืม ใช่ครับ
ถามว่ากี่วันหายไอเราก็เข้าใจว่าท้อง
แป๊บๆอืม
สองไส้เป็นพิษเนี่ย มันก็ควรจะวันเดียวจบนะ
อืม
ไปได้ถึง7วันนะจ๊ะ
ใช่ครับ
อย่าประมาทนะคะ1 ถึง
ถูกต้อง
7 วันการดำเนินของโรคโรงพยาบาลวิภาวดีเซดแดดนะคะการรักษาตามอาการทดแทนด้วยน้ำและเกลือแร่
ครับ อืม
ซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ฟังว่าไอ้ <coughs> สารละลายเกลือแร่และน้ำตาลเนี่ย
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ที่เราเวลาออกกำลังกายเสียเหงื่อนะคะ
ใช่ใช่คนละเกลือแร่กันนะ
คนละเกลือแร่นะคะ
อืม
อันนั้นต้องเป็นแบบของเราที่ต้องกินถ้าเป็นอันนี้คือแบบซองเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ขวดเกลือแร่ ORS ครับ
ไปซื้อตามร้านเภสัช
ร้านขายยามีครับใช่
บอกเขาว่าเอาน้ำสำหรับคนท้องเสีย
ใช่ครับ
นะคะคุณผู้ฟังก็ ทานเข้าไปแหละทานปกติเนาะ
ใช่ครับ
เขาบอกผู้ป่วยเกือบทุกรายเนี่ยการให้สารทางน้ำเส้นเลือดคงจำเป็นสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการช็อก
ใช่ครับ
ในรายที่มีลำไส้เน่าก็ต้องให้ยาปฏิชีวนะอย่าประมาทนะไปถึงจนลำไส้เน่าอ่ะ
ครับ จริงๆ
มันประมาทไม่ได้นะมันต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดแล้วพอเป็นนะคุณผู้ฟังเขาบอกว่าทานไอ้เกลือแร่ที่บอกอะนะ
ทิ้งไว้นานเกินไป อืม อืม
และให้งดนม
อืม
ผลไม้
ใช่ครับ
อาหารรสจัด
ถูกต้อง
และอย่าเพิ่งเปรี้ยวไปกินสุกๆดิบๆอย่าเพิ่งหมักดองอย่าเพิ่งถูกไหม
อืม ใช่ก็คือกินอาหารอ่อนน่ะหลักๆอืมใช่ครับ
พัก กินอาหารอ่อนดีที่สุดอาหารปรุงสุกอาหารร้อนอย่าให้เกิน2
อืม
ชั่วโมง
ใช่ครับ
ถ้าชั่วโมงเดียวถ้ามันเริ่มไม่ร้อนมากก็อุ่นให้มันร้อนปรุงสุกสะอาดรสไม่จัดพักผ่อนมากๆดื่มน้ำอันนี้ถามว่าพี่จะพูดทำไมใครๆก็รู้ถามจริง ถึงเวลาชวนปฏิบัติน่ะ ยากนะ
ใช่
มันยากมันไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อ
แล้วบ้านเราของแซ่บเยอะจะตาย
พอแบบมันอยากพอมันเริ่มกินได้มันก็อยาก
อืม ใช่ครับ
ไม่ได้นะคะคุณผู้ฟังโดยเฉพาะบางทีเราหลายครั้งเราจะพูดว่ารู้อย่างนี้ไม่น่า
อืม
ในที่นี้คือบางทีมันเป็นมานิดเดียวอะ แต่พอเราไปย้ำมันอีกทีอะ
อืม
หนักกว่าเดิมอย่าประมาทนะคะมันยิ่งร้อนเยอะโอกาสที่จะไม่สบายก็มีเยอะด้วยความปรารถนาดีจีจี
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น ประกันติดโล่โบรกเกอร์ โดยเงินติดล้อโทร 1501 และออสเทคอาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love
คืนนี้แล้วนะคะสำหรับอังคารคลุมโปงค่ะ คุณผู้ฟังติดตามกันได้ คลุมกันไปเลย ขนหัวลุกแน่ๆกับหมาม่วงนะคะ กับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง ตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียว ประกันหมดโทร 1501 ประกันติดโล่โบรกเกอร์ โดยเงินติดล้อบริการด้วยใจตั้งแต่ขายยันเคลม ออสเทคซูเปอร์ฟู้ดอาหารสุนัขและแมว มีเนื้อสด grain free superfood slow carb หรือ complex carb นึกถึงออสเทค
อังคารคลุมโปง X